สบายดีจ้า FC สุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาอุดหนุนอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย
มาอุดหนุน
มาอุดหนุนตีนบัดนี่ฮะตีนไก่พี่น้อง
สับเสี่ยวเจ้าเออนกเขาขอไปเบิ่ง
มาอุดหนุนตีนไก่
ตำบักหุ่งปิ้งตีนไก่
พาตาเมฆมานั่งลิ้นอยู่เลย
เดือนแล้ว
เอ้าบ่ทันได้ขายจักไม้อยู่ว่าซั่นมามาสิซื้อให้ซะวะ
มื้อนี้ก็ฟาดไปบ่ได้พี่น้องกินอันมื้อนี้หัน
บ่ทันได้ขาย น้องนัดกำลังปิ้งให้
สบายดีจ้า
น้องทอง
ว่าอามาแล้วเชียว
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ไม้ละ1,000 กีบพี่น้อง ขายเป็นตีนแนวนี้พี่น้องตีนละ1,000 กีบ เบิดนี่เพิ่นได้กำไรอยู่ประมาณ20 บาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งอะนะ อ้นน้อยเพิ่นหากะมาแต่ซื้อยาให้ผู้เป็นเอื้อยพี่น้องเพิ่นซื้อทิฟฟี่มาให้กับแนวติด
กินยังบ่แซ่บนะชาเฮาบ่สบายนะกินยังบ่แซ่บชาตัวเองนะ
เออนี่อันไหนบ่
อยากซิมตำบักหุ่งไดให้มันอันน่ะให้มันจืดนำ
เครื่องแล้วนะ มังนาวเอามาเลยท้องมังนาวลูก
ให้ปากส่วงเอานะ
เออเฮ็ดส้มๆเผ็ดๆให้เราโลด
เออส้มๆเผ็ดๆนะ
เล่นมังนาวครบแล้วนะ เรียบร้อยเนาะแม่
หัวมันน่ะเนาะ
น้องเมฆก็หากะอาบน้ำแล้วพี่น้องหากะตื่นนอนหากะเอาออกจากห้องแอร์นี่กะ
แม่เฒ่าน้ำ
พ่อเพิ่น
หักมือไว้อุ้มหลายกัน
พ่อเพิ่นอ้น ลูกเฮาคือโตหอมแต่เพิ่นว่าได้ โตหอมอีหลีลูกเฮาเพิ่นน่ะ
ในชุดใจเนาะ
แนวน่ะก็สร้างว่าว่าซั่น
ชุดใจเนาะหลานเนาะ
บ่โตหอมได้ได้ว่าตื่นนอนมาก็จับอาบน้ำทาครีมทาผิวเนาะ
เอาไปได้บัดนี้เนาะ อุ้มหอมแล้วอุ้มหอมแล้ว
บ่ได้ให้เหม็นคาวได้ลูกค่ะพี่น้องเอ้ย
หน้าที่กะเนาะเด็กน้อยผู้นั้นอุ้มผู้นี้อุ้มน้ำลายนะผู้นี้ดมผู้นี้
มันสิเหม็น
มันก็เหม็นเฮามันอาบมันก็เออ
ไป
อาบได้ข่อยได้
มื้อละสามเทื่อว่าจะ
บัดนี้หันหมอก็มักแน่บัดนี้
มันจะลงได้อ้นเอ้ยบืนละพุ่นพุ่น โอ้หอม
ลูกน้อยทันคันโตบ่หอมโตบ่หยังไผสิอยากอุ้มลูกโตเนาะขี้นังขี้มูกขี้ยางแม่นบ่
แม่นล่ะ
ไผสิอยากอุ้มลูกเฮาคาว ลูกเฮาหอมไผก็อยากอุ้มอยากจับ
แท้เนาะ ไผมากะแล่นใส่ไผมากะแล่นใส่ได้แม่ไอ้กี้ก็ยังแพงเนาะแล่นใส่แล่นใส่ ไผมากะได้อุ้มเพิ่น
โตหอมพ่อเนื้อหอม
เฮ็ดหยังนี่ใหญ่ปลาหรอก
ให้อุ้มนั่นแหละ
เอออยู่ให้ลูกยืนได้เนาะอ้นเนาะแม่นไว้ก็อยากให้ยืนได้แหละ ลูกตอนก็เลยอันนั้นอุ้มให้
หน้ามนคือกันเลยกับนางอ้น
ประตูจะทำกัน
หัวมนๆนั่นแหละ
หัวมันมนหัวมันมนหัวมันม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 นคือกับในเช้าพี่น้อง
หันมาทางนี้พี่น้องกำลังเหลืองเลยน้องนัดปิ้งให้
หอมคนคืน
ปิ้ง
แม่มันมาอยู่ในข้าว
ปิ้งเวียนไม้
ฮะ
กินไปแล้วแม่
กินได้เด้อแม่ว่าซั่น
น่านน่านลุกไปอีกแล้วอันหนึ่
ซีมอยู่ได้แม่
ให้กินแน่เลยเนาะนัดเนาะ
เออเขาปิ้งได้เนาะนัด
<laughs>
โอ้ย
มื้ออื่นน่ะแล้วก็มีปีกมานำบ่
ต้องเห็ดไม้2,000
เนาะเฮ็ด2,000แล้วเนาะ
เจ้าก็เอาตามแต่ว่าคันได้กำไรหลายเจ้าก็เพิ่มขึ้นไป
เบิ่งไปตาม
ก็ลดลง
อันก้นละพัน
โอ้
โอ้ยบ่ได้มันก้นมันกับมีอันน้อยอันใหญ่
เขา ก้นละพันก็บ่ซื้อแล้ว
เออบ่ซื้อแล้วก้นละ
สามก้น2,000ซะ
เออแม่ความ
สามก้น2,000แล้วก้นมันใหญ่ก็มีแล้วโอน
ก้นใหญ่ก็สอง
อีกอีกตามก้นใหญ่ก้นน้อย
เอาก็ก้นพอดีนะมันจังแซ่บนะ
ว่าพื้นก้นไก่เด้อพี่น้อง
ตำบังหงเนาะบัดนี้เนาะว่าป้าแม่ค้าบางคนกินก่อนลูกค้าอีกแม่ค้าจะกินก่อนลูกค้าอีกแซ่บบ่ลูก
เป็นอะไร
บ่ช่าง
สุกแล้วบ่แหละ
อันนี้สาวอ้นเพิ่นก็สิเริ่มตำเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายแต่มี ตำบักหุ่ง
พริกแห้งนี่คักเนาะซื้อห้างใด
มันแหลกไวบ่
ข่อยซื้อนะมันเฮ็ดข่อยเบิ่งได้ว่ามันแหลกไปหรือมันบ่แหลกไว
เพิ่นอยากเบิ่ง
เออได้ข่อยซื้อนะมันมีอันหนึ่งอันเหนียวตำได้ข่อยบ่บ่ขาดข่อยบ่เอา
ลองเลยเอาบ่วงมาลูก
ราคาก็แตกต่าง
นี่ก็กำลังใส่มะนาวเลยพี่น้อง
ข่อยก็อยากใส่เด้เขาเมื่อย
ใส่
ขาดยาแหละ
ไก่เฮาก็ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตีนไก่
อยากใส่บ่
ใส่มะเขือเทศเรียบร้อยจ้า มะเขือเทศน้อยเนาะ เอาลงเลยหมักหุงเฮา เรียบร้อยไป หอมขนาดเลย
สบายดีพี่น้อง
มามาพี่น้อง
ตำพี่น้อง
ดูแพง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 
อยู่น้ำมันนะนะ
น้องนัด
น้องนัด เอาทองอ่ะมาตีนใหญ่ๆให้เพิ่น
เนื้อย่างกับมัน
ทองเอา
แม่นค่ะท้องเอ้ย
นั่นแหละเขายังอยาก
แม่นค่ะ
เขาอยากคือกัน
จิ้มมือดู แซ่บบ่
เฮาก็สิซื้อไปให้สิอุดหนุนสิซื้อไปให้
อ้นน้อยให้อดนนเด้อพี่น้องก็อดนนคู่มือได้อ้นน้อยอ้นใหญ่ซื้อซอยพี่น้อยคู่มือเด้อ คู่มือคู่มือเลย เนาะ
ปิ้งให้เลยได้สะอ้น
น้ำก้อนบ่น้ำส้มน้ำแดงเขาซื้อ
ปิ้งรสนะคิดไหม
อากาศร้อนเลย ร้อนและสิบไม้นะ
อันนี้
โดยเฉพาะน้ำก้อนขายดีพี่น้อง
เอาสิใหม่บอกสะอ้นน้อย
น้ำก้อนคนอื่นเขาขายสอง
เอาสิไหมบอสาวโอนน้อย
อ่ะ
เอาสิไม้ย่างเขาอ้นลูก น้องฮ้อนได้น้อง
มากินมาแตะเฮือนเลยพี่น้อง ตำหุ่งนี่ฟรีพี่น้อง ตำเองค่ะ
เองจำเนาะแซ่บเลย ช่วงแรกคนเป็นหวัดอยากนั่นเลยนะ อยากแนวโล่งคอได้ รู้สึกดีอยู่บ่
ดีจ้า
สิหมดบ่
เบิด
หมดบ่อีกเจ้าน่ะ เออกินเป็น
เอาไว้ปัวหอยนำเลย
อืม
เขา
แม่นแล้วเนาะ เด้อเอาไปให้เขากิน
น้องสั่งซื้อไม้ก็ให้ชวนก็มี
สั่งเอาเนาะ
สี่คนหนึ่ง
ยังก็อันหนึ่งค่ะ ปิ้งเบิดนะ
เอาหมดล้นนั่นเลย มันคือใบไม้นะ โอ้ติดไป
มุกว่าจะมาซื้ออีกไม้หนึ่ง
ฮะ
มุกว่าจะมาซื้อ
ใครที่มาซื้อ
ไอ้มุก
ไอ้มุกที่มาซื้อไม้หนึ่ง
พอดีได้กินหาไม้เลย
หมาไม้ป่ะฮะ ปิ้งเบิดน่ะ
ปิ้งหมดแล้ว
ทั้งหมดมี26ไม้ เออบ่แม่นมี30ไม้ อะไรนะ31ไม้ ตำหงนัวเลยนะ
แซ่บแล้วเห็นตีนไก่ก่อนพี่น้อง
เนาะ
น้องพ่อ
นัวจะบ่เป็นก่อน
แซ่บ
แซ่บนะ
แซ่บเลย
หอมขิงหอมแล้วเนาะ
แซ่บแล้วจังหวะให้ปิ้งเบิดรส
ซื้อมาขายอีกจ้ะ เอาตูดไก่บัดนี้เนาะ
ปิ้งเอามา
อันเอาปีกมันเนาะ โอ้มีแต่ไก่กับไก่ อย่าและหลายอันมารวมกัน อย่างไร ลองหมดทุกอันก่อนพี่น้องนะลองกับหูยักษ์เนาะเออสิ อันนั้นขายยังมันขายงาน เอาเหล็กออก ล้างมาล้างล้างเนาะ
ง่ายล้างง่ายอีก
ล้างง่ายล้างกัน เอ็นนี่บ่ไหวเอ็นนี่พอจ้ะ หักเสียบ
แซ่บนะ
เจ็บเป็นมือก็
แซ่บบ่เอ็น
ชอบเออชอบ
มือก็จนบาดเอ็นน่ะ
เอาเบอร์ผ่าน
บ่คัน2,000นั่นคันไม้2,000นี่ขายอยู่สามไม้หา เนาะ คันเอ็นหา ให้2,000สามไม้หา ซื้อได้อยู่คันไว้เนาะแซ่บบ่ทอง
ไอ้เต้เต้เอาบ่น้ำก้อน ไอ้เต้เต้เอาบ่ โอ้เจ้าเก่งเลยว่ะ อ้นๆลงลูกแม่น้อยว่ะลูกแม่เฒ่าน้อยว่ะ ไปว่ะท้อง
เจ้าขายให้ เจ้าขายดีโดก็ต้องข่าวขายให้คุณพี่ผู้ถือเงินอยู่พี่ พวกสารเขายังบ่มีดอกนะ
ไปบนหอบแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก
เข้าห้องเลยบ่
เออดิโดบ่ว่ะ ผู้เขาว่าเอาไปผู้เด้อว่ะ บอกเขาเฮ็ดเฮือนผู้แหละว่ะ
เดี๋ยวนางนัด
อืม
นางนัดก็กินเด้อเดี๋ยวอิ่มก่อนสิ อุ้มเปลี่ยนแล้วมากิน
คอยอุ้มเปลี่ยนแล้วก็ได้
เราอยากได้
มา
ให้เรามากิน
อุ้มเปลี่ยนก็เด้อพี่น้องเด้อ
ให้นางนัดมากิน
น้องนัดมากินเด้อ ล้างมือก่อนนะ
เมื่อวานนี่ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งเนาะ สิเฮา โทรศัพท์ค่ะ
กินน้ำมันสื่นวัดพี่น้องเอ้ยเป็นวัด แซ่บนะท้อง
บอกอ้ายโทรมา
เอาล้างมือแม่เอามาให้ครบรถ
โทรหาไอ้เต้
เอาโจโจจ๋า
มากินนัดมากิน
โจโจจ๋าแล้วก็โจโจจ๋า
สบายดี
ลมก็บ่เปิดให้ลูกค้าบ่นี่บ่โอ้
VIP ได้นี่ดิ
เออ เย็นบ่
เย็น
กินเย็นๆได้มันจังสิแซ่บเนาะ เขาป้าเพิ่นก็มาเผาไว้เขาป้า นัวบ่ทอง นัว
แซ่บเลย
แซ่บตำหุ่งนะ
แซ่บเนาะ คนเฮ็ดแซ่บอะไร นัวคัก เผ็ดสะใจดีเด้อคนเอ้ย
เนาะ
เผ็ดสะใจขนาด มีแฮงไปก่อน
เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันมากินค่ะ
บ่ได้อิ่มเลย อิ่ม
ก็กินนะคืออิ่ม
กินข้าว คนที่ลงไปกินข้าวแล้วต้อง จามบักไง
บ่เอาหล่อมาใส่ตะเมกเนาะ
อย่านะ เห็นว่าก็บ่แม่นสิว่าอุ้มข้าวเดียวสิเมื่อยเนาะ คันอุ้มนั่นอันนี้อ่ะบ่ได้เมื่อย อุ้มนั่งในดงนะเมื่อย อุ้มนั่งในดงนะ เล่นสไลเดอร์นะ แล้วนี่น่ะใครแน่แล้วอยู่นี่ค่ะ มันบ่ได้เมื่อยเนี่ย คันเพิ่นอยู่นิ่งๆ
เหลืองงามเลย สาวพี่ 15 ไม้
ไก่มาอีกแล้วมื้ออื่น
อยู่นี่ 15 ไม้
30
ของเบอร์ 31 บ่
31
เอาไปกินไม้หนึ่ง
กินไม้หนึ่งพอดีเลยจ้ะ กินโลดลูกเอ้ยเนาะ เอาไป เอาไปกินโลดเนาะ
อยากไป
กิน อยาก อยาก
พอดีกำไรก็ไว้ให้ลูกกิน
เออ กำไรให้ลูกกิน เออ อยู่เนาะ คันอุ้มเอา อุ้มทางนี่เนาะ
หลอกให้มาก
หลอกให้หมักได้ ใบไม้ใบตอง
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เฮาลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
เหลื่อมพี่น้องบัดนี้ สุดท้ายเหลื่อม
อ้าว สบายดีพี่น้อง
<laughs>
มาหลังครับ
แซ่บแฮงเนาะ
แซ่บแซ่บ
อร่อยเนาะ ตำน้อยๆ สิแซ่บ
กินทองกิน แบบคนทางหน้าอุ้มไปนำ ปิ้งไปนำ
นำย่างนำพี่น้อง
ตำน้อยก็แซ่บ
ไปกันเด้อพี่น้องบัดนี้